สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้ดิฉันอนงค์นาถ คูดิษฐาเลิศเป็นพิธีกร เรียนเชิญอาจารย์โอมาฮาของเรานะคะวันนี้อาจารย์จะมาเปิดคอร์สไพ่ยิปซี
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์น้องนา
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะอาจารย์นะคะเรียนเชิญอาจารย์มาเปิดคอร์สไพ่ยิปซีที่สาขาบางขุนนท์ของเราณตอนนี้ อาจารย์ขาบอกผู้ชมนิดนึงว่าอาจารย์สอนวันไหนเวลาไหนคอร์สหลักสูตรยังไงอีกทีค่ะ
ได้ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์โอมาฮายิปซีนะคะเปิดคอร์สไพ่ยิปซีนะคะสอนเริ่มวันอาทิตย์นะคะที่3กรกฎาคมนี้ค่ะมีสอนที่สมาคมโหราศาสตร์บางขุนนนท์นะคะแล้วก็
ค่ะ นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ
สอนออนไลน์ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้ว
คือสอนที่สาขาบางขุนนนท์ สอนเห็นตัวเป็นๆแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็มีออนไลน์ด้วยควบคู่ไปด้วยนะคะควบคู่ไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
หลักสูตรกี่เดือนคะอาจารย์
หลักสูตร3เดือนค่ะ
เดือนละ
เดือนละ1,000 บาทค่ะ
ค่ะ
อืม
เวลาช่วง
ช่วงเวลา10โมงถึงเที่ยงค่ะ
ถึงเที่ยงนะคะค่ะ จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของไพ่นะคะว่าอาจารย์จะเริ่มสอนวันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
3 กรกฎาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์
ใช่ค่ะ
สอนทุกอาทิตย์เวลา
ใช่ค่ะ
10 โมงถึงเที่ยงนะคะ
ใช่ค่ะ
หลักสูตร 3 เดือน เดือนละ 1,000 บาทนะคะโดยละเอียด
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการสอนทั้งเห็นตัวเป็นๆ แล้วก็มีทั้งออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกมาเรียนที่สาขานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์โอมาฮาของเราเนี่ยโด่งดังในเรื่อง ไพ่ยิปซีอย่างมากเลยนะคะ ถ้าทุกท่านที่เคยติดตามใน Facebook จะเห็นว่าชื่อเสียงท่านโด่งดังมากๆเลยนะคะ ยินดีที่อาจารย์มาที่สาขานี้นะคะค่ะค่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาคุยกันสักนิดนึงค่ะอาจารย์ว่าเรื่องของไพ่ยิปซีเนี่ยจริงๆแล้วไพ่ยิปซีไพ่ยิปซีเป็นอะไรที่ตลาดเนี่ยแบบอะไรคะ มันติดปากนะคะมันเป็นที่นิยมไม่เสื่อมคลาย
ใช่ค่ะ
ยิ่งนานวันก็ยิ่งแพร่หลาย ยิ่งกระจายขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ในจำนวนไพ่ทั้งหมดในชุดของมันมีกี่ใบคะอาจารย์
ค่ะในจำนวนไพ่มี78ใบนะคะค่ะ
อ๋อ 78 ใบนะคะ
ค่ะเราก็จะสอนทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าจะแบ่งหลักสูตรเป็นเดือนที่1อะค่ะเราจะสอนไพ่
ค่ะ
major ค่ะ major เป็นไพ่หลักก่อนก็คือจะเป็นเหมือนเป็นไพ่หลักที่ทุกคนรับทราบอะค่ะก็จะมีไพ่ที่เห็นชัดๆก็คือเหมือน The Sun The Fool อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีเลข0ถึง 0ถึง21ก็คือเป็น
22 ใบ
22 ใบค่ะ
ค่ะ
จะสอน 1 เดือนแรกก็จะสอนไพ่
ค่ะ
major ก่อนนะคะ
ค่ะโดยละเอียดเลยนะคะ
โดยละเอียดเลยค่ะ ก็จะสอนเกี่ยวข้องกับ ความหมายไพ่แล้วก็ทำไมไพ่เป็นแบบนี้เราจะสอนถึงแก่นลึกว่าไพ่ตรงนี้ค่ะหมายความว่ายังไงแล้วเขาบุคลิกการ active ของไพ่เป็นแบบไหนสีของภาพให้เขาเห็นถึงรายละเอียดของไพ่ทั้งหมดอะค่ะแล้วก็ความหมายก็จะได้เข้าถึงไพ่แล้วก็เวลาการอ่านไพ่จะทำให้เรารู้สึกว่าอ่านง่ายเข้าใจตัวของไพ่เองอะค่ะ
อ่า ค่ะ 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 ให้เข้าถึงวิญญาณไพ่เลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
พอเดือนที่สอง
ค่ะเดือนที่2ต่อมานะคะจะสอนเกี่ยวข้องเป็นไพ่ minor นะคะไพ่
ค่ะ
minor ก็คือที่ทุกคนจะเห็นก็คือเป็นไพ่คทาไพ่ถ้วยแล้วก็ไพ่ดาบนะคะแล้วก็ไพ่เหรียญตัวนี้ค่ะมี40ใบเขาเรียกว่าไพ่
ไพ่ดาบ ค่ะ
minor
ค่ะ
จริงๆ minor เนี่ยไม่ใช่ไพ่ชุดเล็กนะคะเป็นไพ่ชุดเขาเรียกว่าไพ่อีกชั้นหนึ่งถ้าจะเรียกก็คือเป็นไพ่ชุดใหญ่และไพ่ชุดเล็กแต่สำหรับอาจารย์โอมาฮาก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่ไพ่ชุดเล็กไพ่ทุกใบมีความสำคัญหมดแต่เราอาจจะอธิบายเป็นไพ่ชุดใหญ่ก็คือหมายความว่าเซตใหญ่
อีกชั้นหนึ่ง ค่ะ เซตใหญ่
อันนี้ต่อมาก็คือ40ใบก็มีไพ่แบ่งออกมาก็คือเหรียญ10ใบ
คือ
ถ้วย10ใบ คทา10ใบดาบ10ใบอันนี้คือ40ใบเขาเรียกว่า
ค่ะ
minor
ค่ะค่ะเป็นการขยายความให้มากขึ้นให้กว้างขึ้นนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นธาตุด้วยค่ะเป็นธาตุของไพ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อธิบายถึงแก่นของเราในร่างกายว่ามีธาตุอะไรในร่างกายแล้วมันจะบอกมาเลยว่าเรารู้สึกยังไงมีเหตุการณ์แบบไหนในช่วงนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 แล้วที่เหลือ
ที่เหลือเป็นไพ่บุคคลบุคคลที่เราจะเห็นก็คือเป็นไพ่ราชินี
ค่ะ ค่ะ
ไพ่เด็กถ้วยไพ่อัศวินอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไพ่ราชา
ค่ะนะคะ ค่ะ
ราชินีราชา
ค่ะ
แล้วก็ไพ่เด็กแล้วก็ไพ่อัศวิน
อัศวินนะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือไพ่เขาเรียกไพ่บุคคล
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะสอนในเดือนที่2อัดเข้าไปนะคะ
ค่ะ พอเดือนที่สาม
แต่เรียนก็คือเรียนเพื่อให้เข้าใจไม่เรียนเพื่อเครียดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ให้เข้าใจถึงไพ่และให้เหมือนเราสื่อถึงกันนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
พอเดือนที่3เนี่ยค่ะอาจารย์โอมาฮาก็จะอธิบายสอนถึงการทำนาย
ค่ะ
หรือวิธีการวางไพ่นะคะก็คือ3ใบ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ Celtic Cross เพื่อเป็นการทำนายดวงชะตาช่วงนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้
ค่ะ
ถ้า3ไพ่ก็คือ3ใบก็คือหมายความว่า อดีตปัจจุบันอนาคตนะคะแต่จะสอนให้ทุกคนน่ะเข้าใจไพ่แล้วก็มีความสุขกับการดูไพ่
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะ
เห็นไหมคะว่าน่าสนใจมากๆเลยแค่อาจารย์อธิบายมานะคะว่าในเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเป็นยังไงนะคะค่ะแล้วก็ต้องมองยอมรับเลยว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นอะไรที่ติดตลาดนะคะเป็นอะไรที่
ค่ะ ใช่ไพ่ยิปซีนี่เราสามารถดูได้ทั่วโลกเลยถ้าเกิดสมมุติเราดูไพ่ยิปซีได้นี่คือเป็นไพ่ที่ทุกคนยอมรับนะคะ
อืม ทั่วโลกเลย ใช่
คือแบบสมัยก่อนอย่างเงี้ยค่ะแบบเพื่อนที่ต่างประเทศอย่างลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบดูไพ่ยิปซีเพราะว่าหนึ่งเลยสามารถที่สัมผัสเขาเห็นแล้วเราก็สามารถอธิบายไปตามไพ่
ค่ะ
บางทีเขา ดูกับเราเขาก็จะรู้สึกเราจะอธิบายเลยว่าเนี่ยตอนนี้คุณรู้สึกร่าเริงมีความสุขหรือว่าตอนนี้คุณรู้สึกทุกข์
ค่ะ
ไพ่จะบอกสื่อถึงหมดแต่ว่าเราสิ่งสำคัญคือเราต้องรู้ความหมายของไพ่
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะค่ะ
นะคะเพราะว่าเราจะสอนถึงหลักวิชาก่อน
ค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะพลาดไม่ได้แล้วนะคะกับคอร์สไพ่ยิปซีโดยอาจารย์โอมาฮานะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
วันที่เดือนปีอีกเวลาอีกทีค่ะอาจารย์
ค่ะ วันที่นะคะวันอาทิตย์ที่3กรกฎาคมนี้นะคะสอนเวลา
ค่ะ
10 โมงถึงเที่ยงนะคะมีสอนที่สมาคมแล้วสอนที่แบบออนไลน์ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะสนใจก็ติดต่อที่อาจารย์โอมาฮาได้นะคะเบอร์โทรค่ะอาจารย์
ค่ะเบอร์โทรนะคะ 081-355-6638 นะคะหรือว่าติดต่อทางสมาคมก็ได้ 02-044-9122 นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะสนใจก็สำรองที่นั่งโดยการโอนบัญชีซึ่งเลขบัญชีเราลืมเขียนไว้นะ
ใช่ค่ะเลขบัญชีก็
<laughs> เลขใหม่อะค่ะเลขใหม่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เบอร์ธนาคารกรุงเทพนะคะ ชื่อบัญชีของอาจารย์อนงนาถนะคะ
เลขบัญชี
เลขบัญชี 24603221603 นะคะ
ค่ะค่ะเลขบัญชีอนงนาถนะคะธนาคารกรุงเทพนะคะหรือยังไงก็โทรสอบถามจะเป็นแอดมินที่สาขาก็ดี 02-044-9122 หรือว่าติดต่อสอบถามอาจารย์โอมาหาด้วยโดยตรงนะคะเพราะว่าท่านก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่รอเรียนอยู่มากมายทีเดียวเลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ลูกศิษย์ก็
หลายคนแล้ว
สนใจเพราะว่าเปิดสอนแล้ว ลูกศิษย์หรือว่า คนที่เขาดูดวงกับเราอย่างเงี้ยเขาก็บางทีเราเวลาเราสอนไพ่หรือเวลาเราดูดวงอะค่ะเราจะอธิบายหมดเลยใช่เพราะว่าบางทีเราเหมือนดูดวงอะให้เข้าใจกันค่ะคือไม่เหมือนแบบอันนี้เป็นแบบนี้คือชี้ให้เขาเห็นเลยบางทีเขาก็แบบเอ้ยสอนเมื่อไหร่อยากรู้อย่างเงี้ยค่ะคือเพื่อนๆหรือว่าลูกศิษย์ก็
อธิบายละเอียด ค่ะค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
ลงทะเบียนกันมาหลายๆคนเหมือนกันค่ะตอนนี้
ค่ะหลายคนนะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะฝากบอกต่อด้วยนะคะว่ามีออนไลน์ด้วยนะคะจะอยู่จังหวัดไหนจะอยู่ประเทศไหนก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเรียนได้นะคะ
เชิญ ใช่ค่ะ
อาจารย์โอมหาการันตีว่าใน3 เดือนนี้คุณสามารถที่จะเป็นนักพยากรณ์ที่มีฝีมือได้ด้วยเลยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะช่วย
ค่ะ
ค่ะอะไรที่สามารถเสริมหรือเทคนิคอะไรต่างๆที่เหมือนแบบเอาจริงๆคือสมัยก่อนเราก็เริ่มต้นโดยการที่เรียนจากที่นี่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเมื่อประมาณน่าจะย้อนไปประมาณ14ปีอะค่ะเรียนที่สมาคมที่นี่เหมือนกัน
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้เรียนไปแล้วก็ที่นี่ก็คือเป็นที่ทำให้เรามีความสำเร็จในการเป็นอาจารย์ในการดูดวงอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
ที่เกิด <laughs> มีวันนี้นะคะค่ะ ค่ะ 14 ปีที่แล้วนะคะที่อาจารย์โอมหาศึกษามาแล้วก็ไม่เคยทิ้งวิชาทุกวันนี้ก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่เสริมได้เป็นหลักได้ด้วยนะคะเป็นหลัก
ใช่ค่ะ เป็นหลัก เป็นหลักเลยค่ะอาชีพเนี้ยคือเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้ดีเลยค่ะจากสมัยก่อนนี่ไม่มีอะไรเลยนะคะ
เป็นหลัก สร้างรายได้ ได้ดี ค่ะ
จนทุกวันนี้มีบ้านมีความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะทุกอย่าง
ด้วยไพ่ยิปซีนี้เลยค่ะ
เรื่องไพ่ยิปซีนี้นะคะค่ะ
ก็ถ้าใคร
ฝากคอร์สนี้เลยนะคะเนี่ยนี่คือ สิ่งที่พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะค่ะเป็นเรื่องจริงดังนั้นนี่ก็ฝากคอร์สนี้กันเลยนะคะติดต่อได้เลยนะคะอาจารย์เราจะเราคุยกันต่อนิดหนึ่งในไพ่ยิปซีเนี่ยอาจารย์มันสามารถดูได้ทุกเรื่องไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ดูได้ทุกเรื่อง
ดูเรื่องความรักการเงินและอะไรอีกคะ
ดูเรื่องความรักการเงิน
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตแล้วก็ ในเรื่องบางคนนะคะถามถึงของหาย
ค่ะ
จับแบบเหมือนเขาเรียกของหายนี่เหมือนจับยามนะอาจารย์เนาะ
จับค่ะค่ะ
แล้วก็ไพ่ยิปซีก็คือดูชะตาชีวิตสุขภาพดูได้
สุขภาพ สุขภาพพ่อแม่
หมดค่ะ
ลูกหลาน
ไพ่ยิปซีนี้เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดคือถามอะไรเหมือนตอบได้
มหัศจรรย์มากนะคะ ฮวงจุ้ยก็ยังได้
ดูได้ค่ะฮวงจุ้ยก็สอนนะคะแต่ว่าในตรงนี้ค่ะ
นะคะ ค่ะ
basic เนี้ยอาจารย์จะสอนให้รู้จักเข้าใจไพ่ทั้งหมด78ใบ
ค่ะ
แต่อนาคตจะมีการสอน advance ขึ้นไปใช่แต่ตรงนี้คือ
advance ขึ้นไปอีกนะคะค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดกันจริงๆก็คือสอนให้ทำนายได้สมมุติเพื่อนเข้ามาหรือเราอยากจะเริ่มมีอาชีพเสริม
อ่า ค่ะ ค่ะ
ทำได้แน่นอนทำได้แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะการันตีว่าแน่นอนนะคะเพราะตัวอาจารย์โอมาฮาเองเป็นตัวพิสูจน์มาแล้วนะคะว่า
ได้แน่นอน ใช่ค่ะพิสูจน์มา
ท่านเนี่ยตอนแรกๆก้าวเข้ามานี่ตั้งใจไหมอาจารย์ที่จะมาเรียนเนี่ยสมัย14 ปีที่แล้วอะค่ะ
14 ปีตั้งใจค่ะเพราะว่าจริงๆเมื่อก่อนน่ะอ่านสมัยวัยรุ่นก็คือด้วยความเป็นวัยรุ่นชอบดูดวงแบบ
ค่ะ อ่า
บางทีเปิดดูค่ะแบบความรักอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทายแฟนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปิดเปิดเปิดแต่การที่เราเข้ามาเนี่ยมันเหมือนว่าเรามีครูบาอาจารย์
อ่า พอเรามีครูค่ะค่ะ
เมื่อที่เมื่อก่อนเราดูแต่เราทายไม่ได้ ใช้หนังสือตลอดพอทีเราเข้ามาได้เรียนที่เนี่ยค่ะแบบที่อาจารย์สอนเนี่ย มันเข้าหัวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันสามารถทำให้เราจำได้เห็นไพ่แล้วเทคนิคต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจารย์ได้รับมาก็จะปล่
ค่ะ
อยให้ทุกท่านเพื่อว่าทุกท่านจะได้ไปเสริมอาชีพให้ไปทายให้ไปได้มีความสำเร็จในอนาคต
ค่ะ ค่ะ บอกชื่อได้ไหมคะอาจารย์ที่ปั้นให้อาจารย์มีวันนี้
อันนี้ขอยกให้อาจารย์สองท่านนะคะเพราะว่าอาจารย์ท่านแรกที่ได้เรียนก็คืออาจารย์มายิยิปซีนะคะเป็นท่านแรกแล้วก็ท่านที่สองคืออาจารย์กามล
ค่ะค่ะ ค่ะ ผู้โด่งดังของเราเลยนะคะ
แสงวงนะคะใช่อาจารย์กามลแสงวงนี่ก็คือเป็น
อาจารย์กมลของเรานี่ปั้นคนมาเยอะมากเลยนะคะ
ใช่อาจารย์กามลเป็นอาจารย์ที่สนับสนุน
สนับสนุนนะคะค่ะ
หนูมาตลอดเลยใช่
ค่ะนะคะค่ะเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าวันนี้นะคะถ้าเราลงมาศึกษาไม่มีคำว่าช้า
ค่ะ ใช่ไม่มีค่ะ
นะคะ ไม่มีคำว่าช้านะคะเชิญชวนทุกท่านได้เลยนะคะค่ะ
ใช่ ใช่
อาจารย์จะเปิดสอนอีกทีหนึ่งค่ะอาจารย์
ค่ะเปิดสอนในวันอาทิตย์ที่3กรกฎาคมเวลา
เวลา
10 โมงนะคะถึง 12 นาฬิกาก็คือเที่ยงนะคะ
หลักสูตร หลักสูตร
หลักสูตรนะคะ3เดือนค่ะ
เดือนละ
ก็เดือนละ 1,000 บาทนะคะถือว่าคุ้มอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ถูก
จริงๆ 1,000 บาทที่ท่านเสียไปนะคะลองไปหาเฉลี่ยดูก็คือตกแค่อาทิตย์ละแค่200กว่าบาทแล้วถ้าเกิดสมมุติไปหารายได้นะคะสามารถหาได้เยอะกว่านี้เพราะว่า
ใช่ใช่ ค่ะ มากกว่านี้เป็นพันเท่า
ใช่เพราะว่าอย่างอาจารย์เนี่ยมาเรียนที่เนี่ยค่ะสมัยก่อน
<laughs>
สมัยก่อนจนทุกวันนี้หาอาชีพได้ดูครั้งหนึ่งคือครั้งละพันครั้งละ 2,000
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
คือได้เรียนไปเนี่ยถือว่าท่านได้ไปหาอาชีพหารายได้เสริมตอนนี้ค่ะเศรษฐกิจแบบนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเราได้มีรายได้สองรายได้มากขึ้นน่ะ
ค่ะ
มันก็จะสามารถทำให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะอืม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ในเมื่ออาจารย์มาพบพี่แล้ว ในช่วงนี้เนี่ยจะไม่ให้อาจารย์เปิดไพ่เลยคงไม่ได้มั้งคะ
อืม ได้เลยค่ะ
คงต้องให้อาจารย์เปิดไพ่เพื่อจะดูซิว่าไพ่จะตอบอะไรเราได้มั่งนะคะค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
พี่จะมีคำถามนะคะพี่จะมีคำถามว่าที่สาขาบางขุนนนท์ที่พี่บริหารอยู่เนี่ยค่ะในปี2565เนี่ยนะคะผลประกอบการถึงสิ้นปีนะคะจะ
ค่ะ
ได้ยอดเท่ากับ ปี2563ไหม
อ่าได้ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะเราจะเปิดกันกี่ใบคะอาจารย์
ถ้าอย่างนี้ก็ทายสัก3ใบดีค่ะค่ะ
3 ใบพอก็คำถามนะคะแค่คำถาม
ค่ะเหมือนเบสิกนะคะ
จ้ะแค่คำถาม
ที่เราจะเริ่มนะคะ 3 ใบนะคะ
จ้ะค่ะ ค่ะดูซิว่าผลประกอบการใน2565 จะดีไหม
อ่า
จะได้ยอดเป็นที่น่าพอใจไหม
ว้าวโอเคค่ะนะคะไพ่นะคะ
อ่า ค่ะ
นี่เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ผลประกอบการนะคะปีนี้นะคะขึ้น1ดาบคือความสำเร็จนะคะแล้วก็7ดาบเนี่ยคือจะมีลูกค้าจะมีเขาเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาวิ่งเข้ามาหรือคนที่จะเป็นทางออนไลน์เข้ามาเรื่อยๆใช่ค่ะแล้วทีเนี้ย7ดาบมันหมายความว่าคนนำผลประโยชน์มาให้เราหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ
ค่ะ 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 เยอะๆ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1ดาบคือชัยชนะ
ค่ะ
นะคะ
โอ้โหฟังแล้วชื่นใจเลยนะคะฟังแล้วยิ้มได้เลยนะคะ
ใช่แล้วก็ อัศวินคทาอัศวินคทาคือความวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
วิ่งในเรื่องการทำงาน
ค่ะ
นะคะหลังจากนี้ผลประกอบการก็มีความสำเร็จนะคะหนึ่งดาบนี่คือชัยชนะก็หมายความว่าสาขานี้จะโดดเด่น
ค่ะ ค่ะ จะโดดเด่นโอ้โหสมพรปากนะคะค่ะ
มีชื่อเสียงโด่งดังมีแต่คนให้เกียรติมีแต่คนเข้ามาเรียนมีแต่ความสำเร็จหลังจากนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ถามเรื่องดีแล้ว ถามเรื่องไม่ดีสักนิดนึงว่า
ค่ะ
เอ้ยดีไม่ดีก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะ
แล้วอุปสรรคใน2565นี้ที่สาขาบางขุนนนท์จะเจอเรื่องอะไรคะอุปสรรค
อ่าค่ะอธิษฐานจิตและหยิบมาเลยค่ะอาจารย์
อันนี้เป็นอุปสรรคนะคะจะมีอุปสรรคอะไรไหมจะนะคะ
ค่ะโอเค อุปสรรคนะคะ อุปสรรคก็คือเรื่องการเงิน
อ๋อ
นะคะ ต้องพยายามในเรื่องบัญชี หรือพยายามควบคุมในเรื่องการเงินให้ดี
ค่ะ
เวลารับจ่ายในเรื่องการเงินก็พยายามเขาเรียกว่าลงรายรับรายจ่ายรายละเอียดให้ดีนะคะ
อืมเรื่องการเงินค่ะ ค่ะ
ผลคิดว่าปัญหาอุปสรรคไม่ได้ร้ายแรงอะไรแต่
ไม่ได้แรงเพราะ
สามารถลงรายละเอียดให้ดีอย่าพยายามตกหล่นใครเข้ามาเรียนลงเขาเรียกว่าทำบัญชีให้เรียบร้อย
ใช่ ตกหล่นมากเลยตั้งแต่มีออนไลน์อาจารย์ <laughs> เพราะว่ามันทั้งมาเรียนที่สาขาและทั้งออนไลน์สับ
เนี่ยมันเลยทำให้เงิน
นักเรียนเป็นร้อยๆนี่สับสน่ไปหมดเลยนะคะอืมใช่
ใช เนี่ยทำให้รายได้เนี่ยทำรายละเอียดให้เรียบร้อยเพราะเงินทั้งนั้นที่มันจะร่วงหล่นลงไป
อ่าค่ะ ค่ะ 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 ศัตรูคู่แข่ง
ค่ะ
อีกคำถามหนึ่ง
ในสถาบันเหรอคะ
ศัตรูคู่แข่ง ในองค์กร
อ๋อศัตรู
ถูกศัตรูคู่แข่งในองค์กรเนี่ย
ค่ะ
มีไหม
อืม
ถ้ามีแล้วเป็นแบบไหน แล้วก็สามารถที่จะสู้ได้ไหม
ค่ะ
นะคะสามใบเหมือนกัน
หยิบมาเลยค่ะ 3ใบเหมือนกันค่ะอาจารย์
นะคะสามใบนะคะ
เนี่ยเราจะสอนกันทายกันง่ายๆใช่ค่ะ
เนี่ยเอาสดๆเลยนะคะ สดๆเลย
โอ้ถามว่ามีไหมมีค่ะ
<laughs> ขึ้นดาบมาสองใบเลยนะคะ
นะแล้วก็ขึ้นปิดตาแปลว่าเราเนี่ยรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
ว่ามีนะคะแต่เราไม่อยากจะเปิดให้ใครรับรู้
อืม
นะคะ10ดาบต้องระมัดระวัง
ค่ะ
เพราะว่าเขาอาจจะทำให้เราทุกข์ใจ
อืม
นะ ปัญหาเนี่ยมันเลยทำให้เราอึดอัดกับคนที่ทำปัญหาให้เราอยู่นะมันเป็นสภาพของคำว่า8ดาบ
อืมอืมอืม อืม
เนี่ยใจเราอึดอัดรู้สึกหงุดหงิดใจกับบุคคลเนี้ยที่เกิดขึ้นเขากำลังทำ10ดาบกับเราอยู่10ดาบคือทำให้เรารู้สึกเหนื่อยใจ
อืม อืม อ่าฮะอ่าอ่าฮะ
อึดอัดใจรู้สึกทุกข์ใจกับบุคคลนี้
อ่าฮะ ค่ะ
นะคะเกิดขึ้น
เพิ่งได้รับข่าวเรื่องการใส่ร้ายมาเพิ่งได้รับข่าวเรื่องการใส่ร้ายมาเมื่อวานนี้พอดี
แล้วก็ แน่นอนค่ะ แล้วเขามาใส่ร้ายกับราชาของเราก็ต้องระมัดระวัง
อ๋อ อืม
เราก็ต้องช่วยปกป้องราชาก็คือคนที่ดูแลเราก็ต้องช่วยปกป้องต้องอย่าพยายามให้เขาอะ
อืม
ทำให้เกิด เรื่องไม่ดี
ค่ะนะคะ
ใช่
น่าทึ่งไหมคะกับการพยากรณ์ไหมคะแค่สามใบ
ใช
นะคะแต่ในทุกคำถาม
่ ใช่ได้ทุกคำถามค่ะ
มีคำตอบ
มีคำตอบหมด
นะคะค่ะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้
อาจารย์จะสอนอธิบายให้วิธีการพูดหลักการพูดกับลูกค้าต่างๆว่าเทคนิคการพูดบางทีเราเอ๊ะรู้คำรู้วิธีรู้ไพ่แล้วบางทีด้วยการที่ยังไม่เป็นนักพยากรณ์นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะ พูดเป็นเราก็จะสอนวิธีเราควรพูดแบบนี้ไพ่แบบนี้
ค่ะ
step ที่1 step ที่2 step ที่3อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะสามารถ เอาไปทำนายแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วยค่ะอันนี้คือสิ่งสำคัญ
ค่ะ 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 ฝากคอร์สไพ่ยิปซีของอาจารย์โอมาฮาไว้นะคะสนใจก็ติดต่อได้เลยอาจารย์คะนอกจากไพ่ยิปซีแล้วเนี่ยสาขาเราเนี่ยมีการเรียนการสอนหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์พม่านะคะโหราศาสตร์ระบบเรือนธาตุไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลไพ่เทวานพฤทธิ์ลายมือลายเซ็นฮวงจุ้ยดวงจีน
ค่ะยินดี ค่ะ ค่ะ
พิธีกรรมอักขระเลขยันต์เรามีทุกวิชา
เออ เห็นรู้สึกว่ามีสอนหินรูนเห็นรูนอาจารย์
ค่ะหินลูนนะคะหินลูนตะเกียบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีทุกวิชาที่นะคะ
จริงๆอาจารย์เองก็เพิ่งเรียนจบคอร์สหมาดๆไปลายมือนะคะถามว่าเป็นหมอดูเป็นอาจารย์สอนไพ่ยิปซีแล้วเราเรียนเพิ่มได้เพราะว่าจริงๆอ่ะการเรียนรู้มันไม่มีจบหรือว่าเราเป็นอาจารย์แล้วเราก็ไปเรียนเพิ่มได้
เรายังอยาก เราเรียนหลากหลายได้ใช้คำว่าใช่ ใช่เพราะไพ่ยิปซีกับลายมือมันก็ต่างกันสมัยนี้พอบอกเป็นหมอดูเขาก็แบมือมาเพราะมันเป็นอะไรไม่เสียหลายเลยค่ะ
มันคือสิ่งดี ใช่ ใช่เนี่ยค่ะเนี่ยที่ไปเรียนเพราะติดใจอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าบางคนถามว่าเป็นหมอดูเหรอ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ยื่นมือ
ว่าถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะอยากจะศึกษาวิชาใดสาขาเรามีทุกวันมีทุกวิชาอาจารย์แต่ละท่านสอนคนละวันกันสอนคนละเวลากันเพราะฉะนั้นสอบถามก่อนนะคะว่า
ค่ะ
ตรงกับเวลาว่างท่านหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
สอบถามได้ที่ 02-044-9122 นะคะวันนี้เราสองคนคงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากวิชาอาจารย์เชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาแฟนคลับอะไรอีกทีหนึ่งค่ะก่อนปิดท้าย
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ก็อันนี้นะคะอาจารย์โอมาฮาก็อยากเชิญชวนผู้ที่อยากศึกษาหรือเข้ามารับรู้ถึงไพ่ยิปซีนะคะเพราะว่าไพ่ยิปซีแม่พาเมล่านะคะท่านได้เขียนไพ่รายละเอียดทุกอย่างไว้น่าสนใจเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆอยากให้มาลองสัมผัสกับไพ่ยิปซีที่อาจารย์โอมาฮาได้เริ่มจะปล่อยวิชาสอนออกไปนะคะก็อยากให้มาเรียนรู้แล้วก็นะคะวันที่อาทิตย์ที่3กรกฎาคมนะคะนี้ก็เจอกันได้
ค่ะ ค่ะ
10 โมงนะคะจะมีเรียนออนไลน์ด้วยก็ใครสนใจก็เชิญติดต่อทางสมาคมได้เลยหรือว่าเบอร์อาจารย์ก็ได้นะคะทักเข้ามาได้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์